สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ออกหมายเหมือนเดิมครับ ออกหมายข้างทางเพชรบุรีนะครับ ก็ เดี๋ยวติดตามผลงานกันครับว่าวันนี้จะมีแต้มมากน้อยแค่ไหนกับ ไวเปอร์ครับ วันนี้ผจญภัยกับไวเปอร์นะครับ นี่ครับ มีหลายสีหลายหลากนะครับ กินทุกสีนะครับกัดทุกสีนะครับไวเปอร์นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามผลงานนะครับ วันนี้ผจญภัย ข้างทางเพชรบุรีกับไวเปอร์นะครับก็ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ สุดยอดครับ กัดแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับ หมายเดียวเลยครับ ตัวแรกมาแล้วครับ ไวเปอร์ครับอ้ายมาแล้วครับ ตัวแรกครับ โอ้ย เอาจนได้ครับ ไวเปอร์นะครับ สีส้มนะครับ ตัวแรกนะครับน้ำหนัก6 กรัมนะครับ เหยื่อมีขนาด3 เซนครับ หมายธรรมชาตินะครับ หมายข้างทางนะครับ ครับแต้มแรกครับไวเปอร์นะครับ วันนี้ผจญภัยนะครับผจญภัยกับไวเปอร์นะครับ หมายข้างทางเพชรบุรีนะครับ หมายรับแต้มแรกครับ เดี๋ยวชมครับว่าวันนี้ ได้สักกี่แต้มครับ มาแล้วแต้มแรกครับเช้าๆครับ อากาศร้อนแต่เช้าแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆนะครับ ข้างทางเพชรบุรีครับไวเปอร์นะครับเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับ สุดยอดครับ อยู่ครับอยู่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่ครับโอ้ย ใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ โตเป็นโลเลยครับ โอ้ย <laughs> ฟุกเลย
ฮะ
ฟุกไปเลย
ตัวในการ
นึกว่าตัวเล็กเห็นมันกัด
โอ้ตรงนี้ดี
ครับ
เมื่อก่อนช่องมันแคบเนี่ย
พอมามันลกเลย
ก่อนว่านี่ผมดั
ผมนึกว่าตัวเล็กกัด
กรอบตัวเป็นโล
ปุ๊บ โอ้ฟุกไปเลย โอ้ย เกือบโลตัวนี้ โอ้ไซส์สวยแล้ว หมีกัดหลุดไปเที่ยวนะครับ โอ้ไซส์สวยเลย ไวเปอร์ครับ ครับโอ้โหแต้มที่สองนี้งามใจเลยครับเมื่อกี้กัดไปรอบแล้ว วัดไม่โดนครับ คายก่อน ซ้ำที่ หมายสองครับ โอ้โหไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ น่าจะเฉียดโลได้ครับตัวนี้ โอ้โหนี่ครับไวเปอร์นะครับสีส้มนะครับขนาดเหยื่อของ3 เซนครับน้ำหนัก6 กรัมนะครับนี่ครับไวเปอร์ครับ ไวเปอร์เป็นเหยื่อที่ไว้ใจได้ครับไม่แห้วนะครับ โอ้สายสวยครับในตัวนี้ แต้มที่สองครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้ จะเต็มถังหรือเปล่าครับก็ ฝากติดตามผลงานนะครับขอบคุณนะครับที่เข้าไปรับชมนะครับ โอ้สุดยอดครับ ชมเลยครับปลาช่อนเพชรบุรีครับ สวยครับตัวนี้ สวัสดีครับ ชมเรื่อยๆครับ กัดแล้วกัดแล้วครับหมายเดียวเลยครับมาแล้วครับโอ้ย หมายเดียวเลย มาแล้วครับนี่เป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำข้างกันนาครับ นี่นา เขากำลังไถนา มาแล้วแต้ม ที่สามครับโอ้โหไซส์สวยครับ หมายแต้มครับโอ้โหตี ไม้สองไม้โดนครับ หมายแต้มครับวันนี้ เต็มถังแน่นอนครับวันนี้ฉายเดียวครับนี่ครับไวเปอร์ครับ ขนาด3 เซนครับน้ำหนัก6 กรัมนะครับ ไวเปอร์มีลักษณะพิเศษนะครับใบหลิว2 ใบนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวออสเพชรบุรีครับ นี่ครับโอ้สายๆนี่อากาศร้อนแล้วครับ มารับแต้มมาเรื่อยๆครับฝากติดตามผลงานด้วยครับ สุดยอดครับข้างทางเพชรบุรีครับ สุดยอด อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับนี่อยู่แล้วครับไม้เดียวเลย <laughs> ไม้เดียวเลยครับ แม่ฮุกอยู่ข้างใน ข้างนอกไม่กัดครับ ไม้แต้มครับไวเปอร์ครับ โอ้โหอากาศร้อนมากครับตอนเที่ยงนี่ ร้อนสุดๆเลยครับกว่าจะหาตัวเจอ หมายแต้มครับ ครับหมายแต้มครับโอ้โห ช่วงเที่ยงนี้ร้อนสุดๆเลยครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับไซส์พอดีพอดีครับนี่ครับ ไวเปอร์ครับ ขนาด3 เซนครับน้ำหนัก6 กรัมครับก็ฝากผลงานด้วยครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับโอ้โห ร้อนสุดๆครับวันนี้ กว่าจะได้แต่ละคลิปสวัสดีครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆนะครับ สุดยอดครับ โอ้ยวัดกระเด็นเลยหลุดไหม อยู่ครับโอ้โหตัว เป็นปลาคลองครับ ปลาคลองหมายธรรมชาติครับอยู่ข้างคะนานะครับ เป็นปลาคลองหมายธรรมชาติไม้แต้มครับโอ้โหวัดกระเด็นเลยนะ กัดมันตัวใหญ่เลยครับ ไม้แต้มครับโอ้โหวัด ปิวเหมือนวัดปลาหมอเลย ไวเปอร์นะครับขนาด3 เซนครับน้ำหนัก6 กรัมครับโอ้โหไซส์ปลาเค็มครับ วันนี้นะไอตัวนี้น่าจะเล็กสุดแล้ว เดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ ในตอนเย็นๆนะครับ สวัสดีครับชมเรื่อยๆนะครับสุดยอดครับ โดนนี่ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหโดนอีกแล้วครับ ลงไปปุ๊บกัดเลย ลงไปปุ๊บกัดเลยครับเอาขึ้นมาก่อนนี่โอ้โหใส่เงี้ยครับ ปลาคลองครับ โดนเต็มๆครับโอ้ย หมายแต้มครับ เป็นปลาคลองนะครับ ครับ ได้แต้มครับโอ้โห แดดออกอีกแล้ว เมื่อกี้ยังล้มๆอยู่เลย หมายแต้มครับใส่ถังนะครับ เล็กใหญ่โดนแล้ววันนี้ไวเปอร์นะครับ โอ้ยปิวเลยครับโอ้โห งานปิวเลย หมายแต้มครับโอ้โหเป็นหมายปากท่อนะครับ กัดอยู่กับปากท่อเนี่ยมับมับมับ โอ้วิทปิวเลยครับหมายแต้มครับยามเย็นๆนะครับ มา หมายแต้มแล้วกัดดีจริงวันนี้ หมายแต้มครับ นี่ครับหมายแต้มครับโอ้โหวันนี้แต้มเล็กแต้มใหญ่โดนหมดแล้วครับวันนี้ ไวเปอร์นะครับข้างทางเพชรบุรีนะครับก็ฝากติดตามผลงานครับสวัสดีครับชมเรื่อยๆนะครับ กลับบ้านแล้วครับก็เลาะตีกลับบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เย็นแล้วครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ